สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุราง พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามโรคผิวหนังที่มักจะมาพร้อมกับหน้าร้อน และวิธีการในการป้องกันโรคที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่องปรับอากาศ ในขณะเดียวกันก็มีเทคนิคมาฝากกันด้วยทำอย่างไรถึงจะห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามบ้านหลังใหม่ ที่คอยช่วยเหลือดูแลบำบัดผู้ติดยาเสพติดที่ต้องการความเป็นส่วนตัว พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ด้วยสภาวะการมลพิษด้านฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ได้ให้กรมอู่ทหารเรือติดตั้งเครื่องบำบัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวน สิบสาม เครื่อง ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบ พื้นที่
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขายหาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ หลายคนคงไม่ชอบหน้าร้อน เนื่องจากว่าพออากาศร้อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ จะเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าร่างกายขับเหงื่อออกมามากขึ้น ในขณะที่ผิวหนังก็ขับไขมันออกมามากขึ้น นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนังเพราะฉะนั้นในวันนี้มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันนะคะว่ามีโรคผิวหนังอะไรบ้าง มักจะเกิดในช่วงหน้าร้อน จะมีวิธีการในการป้องกันในการรักษาอย่างไร แล้วในขณะเดียวกันมีเคล็ดลับมาฝากกันด้วย เพราะมีบางโรคเหมือนกันนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่องปรับอากาศ ถ้าเกิดเราจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคดังกล่าวขึ้นต้องทำอย่างไร มาติดตามไปด้วยกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงหนึ่งที่เกิดโรคผิวหนังหรือปัญหาผิวต่างๆได้บ่อยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ร่างกายมักจะเกิดภาวะต่างๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นการที่ร่างกายขับเหงื่อออกมามากขึ้น ร่างกายเกิดความอับชื้น หรือผิวหนังขับความมันออกมามากขึ้น ตัวอย่างโรคผิวหนังที่พบได้บ่อยในช่วงหน้าร้อน ได้แก่สิว โรคผิวหนังที่เกิดจากการอุดตันภายในรูขุมขนจากความมันส่วนเกิน เซลล์ผิวที่ตายแล้ว แบคทีเรีย และเส้นขน โดยช่วงหน้าร้อนจะเป็นช่วงที่มักพบการเกิดสิวได้บ่อย เนื่องจากในช่วงที่อากาศร้อนผิวหนังของเราจะผลิตน้ำมัน และขับเหงื่อออกมามากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงให้รูขุมขนเกิดการอุดตันจนเกิดเป็นสิว โดยเฉพาะคนที่ใช้ครีมกันแดด และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีเนื้อครีมหนักหรือข้น โรคเชื้อราที่ผิวหนังเป็นโรคผิวหนังอีกกลุ่มหนึ่งที่พบในช่วงหน้าร้อน เนื่องจากอุณหภูมิและความชื้นในอากาศเพิ่มสูงขึ้น โดยโรคเชื้อราที่ผิวหนังพบได้บ่อยคือโรคกลากและโรคเกลื้อน โรคกลากเกิดจากเชื้อราในกลุ่มเดอร์มาโทไฟต์ที่มีการเจริญเติบโตมากผิดปกติจากการที่มีความร้อนและความชื้นเป็นตัวกระตุ้น สามารถเกิดได้ในหลายตำแหน่งตามร่างกายค่ะ เช่น หนังศีรษะ ขาหนีบ เท้า ไปจนถึงเล็บมือเล็บเท้า และลักษณะอาการก็จะแตกต่างกันไปตามบริเวณที่พบอาการ เช่น ตามร่างกายหรือผิวหนังทั่วไป ลักษณะของผื่นจะมีรูปร่างคล้ายกับวงแหวน โดยมีอาการบวมและเป็นสะเก็ดบริเวณวงของกลากโดยที่ผิวหนังตรงกลางจะเป็นสีปกติ และไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ หนังศีรษะช่วงแรกจะพบรอยตุ่มแผลเล็กๆคล้ายกับสิว จากนั้นก็จะเริ่มตกสะเก็ดและลอกออกมาเป็นแผ่น โดยอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นผมร่วงบริเวณที่เกิดแผล ปวดบริเวณหนังศีรษะ หรือหนังศีรษะบวมแดง ขาหนีบจะพบรอยผื่นที่มีลักษณะสีออกแดง น้ำตาล หรือเทาร่วมกับอาการคันโดยอาการคันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากออกกำลังกาย เท้า ช่วงแรกเราจะพบรอยผื่นที่บริเวณซอกนิ้วเท้า ลักษณะจะเป็นสะเก็ดแห้งค่ะ จากนั้นเนี่ยรอยผื่นก็จะเริ่มแพร่กระจายไปยังบริเวณฝ่าเท้าและส้นเท้า ส่งผลทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมา เช่น คัน แสบร้อน มีแผลพุพอง ผิวหนังลอก และจะมีกลิ่นที่เหม็นผิดปกติด้วย เล็บมือและเล็บเท้า ผู้ป่วยจะพบว่าเล็บหนาขึ้นเล็บมีสีออกเหลืองหรือขาวผิดปกติ และจะเปราะหักง่าย โดยอาการอาจจะเกิดขึ้นเพียงเล็บเดียว หรือจะเป็นหลายเล็บก็ได้ โรคเกลื้อน เป็นโรคผิวหนังที่มีสาเหตุมาจากเชื้อรามาลาซีเซีย เจริญเติบโตมากเกินไป ผู้ป่วยจะพบรอยด่างตามผิวหนัง โดยเฉพาะที่บริเวณหลัง หน้าอก ลำคอ และแขนช่วงบน โดยรอยด่างจะมีสีอ่อน หรือสีที่เข้มกว่าผิวหนังบริเวณรอบข้าง อาการจะยิ่งเห็นเด่นชัดมากขึ้นเมื่อโดนแสงแดด ผดร้อน เกิดจากต่อมเหงื่อเกิดการอุดตันอยู่ภายใต้ผิวหนัง ทำให้เกิดการอักเสบและเกิดเป็นรอยผื่น ที่จะมีลักษณะเป็นรอยตุ่มแดงคล้ายสิว หรือแผลผู้พองขนาดเล็กเกาะรวมกันเป็นกระจุก ซึ่งบริเวณคอ หน้าอก ใต้ราวนม รอยพับข้อศอกและขาหนีบจะเป็นบริเวณที่พบรอยผื่นได้บ่อยค่ะ ผิวไหม้แดด เกิดจากการที่ผิวหนังได้รับรังสี ยู วี เป็นระยะเวลานาน ส่งผลทำให้ผิวหนังเกิดอาการแดงร้อน ปวดบวม และมีแผลพุพอง ในกรณีที่รุนแรงอาจจะพบอาการปวดศีรษะ มีไข้คลื่นไส้ และอ่อนเพลียร่วมด้วย รังสี ยู วี เป็นรังสีที่พบได้ทั้งในแหล่งธรรมชาติคือแสงแดด และแหล่งรังสี ยู วี เทียม อย่างเตียงอบผิวแทน โดยอาการผิวไหม้แดดสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของผิวหนัง แม้แต่ผิวหนังใต้ร่มผ้า เนื่องจากรังสี ยู วี สามารถทะลุเสื้อผ้าที่มีลักษณะโปร่งและบางได้ค่ะ นอกจากโรคผิวหนังที่กล่าวไปในข้างต้นแล้วนะคะ การได้รับแสงแดดโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนจัด ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนังอื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอย จุดด่างดำ ฝ้า รูขุมขนอักเสบ อาการแพ้แดด ไปจนถึงโรคมะเร็งผิวหนัง เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองจากแสงแดดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ เบื้องต้นสามารถทำได้ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดดโดยเฉพาะในช่วง สิบโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงเย็นทาครีมกันแดดเสมอ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีค่า เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมกับการใช้งาน และควรทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ฉลากระบุว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน และไม่มีส่วนประกอบของน้ำมัน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดรูขุมขนอุดตัน ซึ่งถือเป็นสาเหตุที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาสิวได้ เลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย และหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปสวมใส่อุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันร่างกายจากแสงแดดเสมอขณะออกนอกที่พักอาศัยในช่วงที่มีแดดแรง เช่นสวมหมวก สวมแว่นกันแดด หรืออาจเลือกสวมใส่เสื้อแขนยาว รักษาความสะอาดของร่างกายเสมอ อาบน้ำเป็นประจำ ไม่ปล่อยให้ผิวหนังเปียกชื้นเป็นเวลานาน และล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากที่เล่นกับสัตว์ เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อราที่อาจปนเปื้อนมาได้ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าซ้ำ และควรจะตากเสื้อผ้าให้แห้งก่อนนำมาใส่อีกครั้งเสมอหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน หมวก หวี และอุปกรณ์กีฬาต่างๆ สำหรับคนที่เลือกคลายร้อนด้วยการเปิดเครื่องปรับอากาศนอนอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราดังนี้ค่ะ การใช้เครื่องปรับอากาศตลอดเวลา มีโอกาสทำให้ภายในห้องอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ยิ่งหากมีการปิดม่านกันแสงเข้าห้องด้วยแล้วล่ะก็อาจจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อรา หรือไรฝุ่นตามพรมเช็ดเท้า ผ้าขนหนูที่นอน ผ้าห่ม หมอน ถ้าหากดูแลทำความสะอาดไม่ดีพอ หากปรับอากาศให้เย็นในทันที และแอร์ทำความเย็นอย่างรวดเร็ว หลอดเลือดในร่างกายอาจจะปรับตัวอย่างรวดเร็วเกินไป จนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้ อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศอาจทำให้ผิวหนังแห้ง จมูกแห้ง ตาแห้งได้ หากใครผิวแห้งมากๆ อาจจะเกิดอาการคันตามผิวหนังตามมาค่ะ ถ้าหากไม่ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศให้ดี ก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคทางเดินหายใจต่างๆ รวมไปถึงภูมิต้านทานโรคลดลง จนนำไปสู่การเป็นหวัดภูมิแพ้หรือไอเจ็บคอได้ง่าย เนื่องจากบริเวณเซลล์เยื่อบุโพรงจมูก คอ หลอดลมแห้งเกินไป ไม่มีเมือกที่คอยดักจับฝุ่น หรือเชื้อโรคต่างๆ จึงทำให้เรารับเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันโรคต่างๆที่มาจากเครื่องปรับอากาศได้ดังนี้ค่ะ ลดการใช้เครื่องปรับอากาศลงบ้าง อาจจะใช้เฉพาะบางช่วงเวลา หรืออาจจะตั้งให้แอร์ตัดก่อนตื่นนอนหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดวันไหนอากาศไม่ร้อนมากก็ลองใช้พัดลมธรรมดาแทนได้ อย่าปรับอากาศให้หนาวเย็นจนเกินไป อย่าปล่อยจมูก คอ หรือหลอดลมแห้งจนเกินไปค่ะ เราจะสังเกตได้จากการหายใจที่จะรู้สึกแห้งๆ แสบๆ อาจใช้วิธีการใส่ผ้าปิดปากบ้างเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของจมูกและทางเดินหายใจ ดื่มน้ำให้มากๆ เพื่อให้ร่างกายของเราไม่ขาดน้ำ ถ้าหากผิวแห้งก็ให้ทาโลชั่น หรือครีมบำรุงผิวด้วย เปิดหน้าต่าง เปิดประตู เปิดม่านภายในห้องบ้าง ทำความสะอาดโดยการกวาดบ้านหรือดูดฝุ่นและถูบ้าน เพื่อกำจัดไรฝุ่นให้ได้มากที่สุด และไล่เอาความชื้นภายในห้องออกไปเพื่อป้องกันเชื้อรา รวมถึงอาจติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางเดินหายใจมากจริงๆ เช่นมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัว หรือเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัดคัดจมูกบ่อยๆ อย่าลืมนะคะ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยการสวมใส่เสื้อผ้าค่ะ ควรจะสวมใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวที่มีเนื้อผ้าที่โปร่งสบาย ระบายอากาศ ระบายเหงื่อได้ดี และอาบน้ำให้บ่อยยิ่งขึ้น เวลาออกนอกเคหสถานก็อย่าลืมสวมหมวกปีกกว้าง รวมถึงสวมแว่นตากันแดดด้วย เราจะได้ห่างไกลจากโรคผิวหนังที่มาในช่วงหน้าร้อนนั่นเอง เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ามีเทคนิคห่างไกลโรคภูมิแพ้มาฝากสักครู่เดียวค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หายหาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าว เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือไฮด้าสองที่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทางร่างกายและจิตใจนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาติดตามเทคนิคการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรวมถึงสภาวะแวดล้อมที่ทุกวันนี้แย่ลงมากๆ ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สอง ได้ตระหนักถึงพิษภัยของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดผลเสียกับอวัยวะในร่างกาย ได้จัดให้มีการบรรยายวิชาการในหัวข้อที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ และมลพิษทางอากาศกับโรคทางเดินหายใจ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้คนในครอบครัวห่างไกลโรค และมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีน คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อภาวะภูมิแพ้ แพ้ภูมิ ว่าภูมิแพ้ คือภาวะที่ร่างกายแพ้ต่อสิ่งแวดล้อม แพ้ต่อสิ่งที่สัมผัส เฉลี่ยพบประชากรเป็นภูมิแพ้ได้หนึ่งในสามคนทั่วโลก ทั้งนี้โรคภูมิแพ้พบได้เจ็ดโรค เช่น ภูมิแพ้ทางจมูก ภูมิแพ้ทางหลอดลม ภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้ทางตา แพ้อาหาร แพ้ยา และแพ้แบบช็อก จากสถิติตัวเลขโรคภูมิแพ้ทั่วโลก สี่ร้อย ล้านคน พบเป็นภูมิแพ้จมูก และอีก สามร้อย ล้านคนเป็นโรคหอบหืด โดยในส่วนของประเทศไทยประชากร สิบถึงสิบห้า ล้านคน พบเป็นภูมิแพ้จมูก โดยร้อยละยี่สิบของผู้ใหญ่เป็นโรคภูมิแพ้ทางจมูก ร้อยละสี่สิบของเด็กจะเป็นโรคภูมิแพ้ทางจมูก และร้อยละสิบเป็นโรคหืดค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติได้กล่าวต่อไปด้วยว่าโรคภูมิแพ้จมูกทำให้เกิดอาการหลากหลาย อาการหนัก มีอาการเรื้อรัง โดยมีปัจจัยมาจากพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และไลฟ์สไตล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดโรคภูมิแพ้ เมื่อไลฟ์สไตล์เปลี่ยน และสิ่งแวดล้อมแย่ ทำให้มนุษย์เป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้จะเห็นได้จากประเทศที่เจริญแล้ว อย่างเช่นในฝั่งประเทศยุโรป จะมีประชากรเป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดจากไลฟ์สไตล์เป็นตัวกำหนด เช่น การนอนดึก ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ออกกำลังกายน้อยลง อาบน้ำร้อนทุกวัน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้โรคภูมิแพ้อื่นๆ เช่นโรคหืด มีอาการเหนื่อยหอบ แน่นหน้าอก มักจะมีอาการไอเป็นชุด และเสมหะค่อนข้างเหนียว มีเสียงหวีดดังมาจากทรวงอก โรคภูมิแพ้ทางผิวหนัง เด็กเล็กจะพบได้ในแก้ม ข้อศอก เข่า ส่วนผู้ใหญ่จะพบมากที่มือ ข้อพับ และที่เท้าค่ะ ทั้งนี้วงจรที่ทำให้ภูมิแพ้ผิวหนังแย่ลงนั่นคือผิวแห้ง คัน เกา ผื่นแพ้ ส่วนสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เช่น อาบน้ำอุ่น น้ำร้อน อบซาวน่า สปา สบู่หอม สบู่ยา สิ่งระคายเคือง เครื่องสำอาง การขัดผิวพอกผิว ทำให้เซลล์อักเสบ และฝุ่น ซึ่งจากสถิติพบว่าคนไทยแพ้ไรฝุ่นร้อยละยี่สิบ ฝุ่นแมลงสาบร้อยละห้าสิบ และแมวร้อยละสามสิบค่ะ นอกจากนี้การแพ้อาหาร ทั่วโลก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านคนจะมีภาวะแพ้อาหาร พบบ่อยในเด็กร้อยละห้าถึงร้อยละแปด ส่วนผู้ใหญ่ร้อยละหนึ่งถึงร้อยละสอง อาหารที่คนไทยพบบ่อย เช่นนม ไข่ และแป้งสาลี อาการมักจะเกิดภายในเวลา สามสิบ นาทีนะคะ โดยผู้ใหญ่จะแพ้กุ้ง ส่วนเด็กจะแพ้นม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเรื่องของการแพ้อาหาร ก็ให้ใช้วิธีทดสอบทางผิวหนังด้วยการสะกิดแต่ห้ามทดสอบในรายที่แพ้แบบช็อก และใช้วิธีตรวจเลือดหาภูมิแพ้ ชนิด ไอ จี อี Antibody ที่สำคัญไม่ควรจะหลงเชื่อการตรวจเลือดตามโฆษณา นั่นคือการตรวจหาเลือด โดยการหา ไอ จี อี ต่ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ และทำให้ตีความผิดว่าแพ้อาหารมากมาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ได้แพ้เลยค่ะ วิธีเอาชนะภูมิแพ้ เราควรต้องดูแลสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ให้ปลอดโปร่งโล่ง ไม่มีพรมห้ามมีควันธูปควันบุหรี่ และต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่วมด้วย นอกจากนี้ยังต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทั้งหมั่นออกกำลังกายและไม่นอนดึก ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างไรก็ตามหากอาการภูมิแพ้ไม่ดีขึ้น เช่นมีอาการไอมาก ทานยาไม่ดีขึ้น กรนมาก นอนไม่อิ่ม กลางวันง่วงไม่สดชื่น เสมหะเหลืองเขียวเกิน เจ็ด วัน จมูกขัดแน่นประจำอยู่ข้างเดียว ไม่มีสลับข้างปากแห้ง ปากแตก อักเสบบ่อยๆ มีอาการหอบหืดร่วมด้วย ก็แนะนำว่าควรต้องพบแพทย์เพื่อรักษาภูมิแพ้ สำหรับคำแนะนำให้ห่างไกลโรคภูมิแพ้คือต้องปรับสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วงกลางคืนไม่ควรจะเปิดหน้าต่างนอน อยู่บ้านก็ให้เปิดเครื่องปรับอากาศที่สำคัญควรปรับไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หากมีอาการควรรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ควรชะล่าใจปล่อยทิ้งไว้ เพราะจะส่งผลทำให้เสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงเปี่ยมลาภแสงสายัน นายแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมสถาบันโรคทรวงอก อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อมลพิษทางอากาศกับโรคทางเดินหายใจ ว่ามลพิษในอากาศมีหลากหลายแบบ เช่น โอโซน ซัลเฟอร์ ไนโตรเจน และ พี เอ็ม เกิดจากความเข้มข้นของความผิดปกติในอากาศ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับอวัยวะในร่างกายโดยเฉพาะปอด ทั้งนี้ความแตกต่างกันระหว่าง พี เอ็ม สองจุดห้า กับ พี เอ็ม สิบ โดย พี เอ็ม สิบ เกิดจากควัน ฝุ่นโรงงานอุตสาหกรรม การระเบิดดินหิน และการพัดพาในอากาศ ส่วน พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจากการเผาป่า ควันเสียท่อรถยนต์ หลอมโลหะหนัก เนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นขนาดเล็ก สามารถทะลุทะลวงได้ลึกกว่าปอด เข้าไปถึงถุงลม ไหลเวียนไปถึงกระแสเลือด กระจายไปตามอวัยวะต่างๆ มีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายก็จะเข้าไปกระตุ้นอนุมูลอิสระ ทำให้อวัยวะในร่างกายเกิดการอักเสบ อาการที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น เคืองตา ไอ มีเสมหะ จาม น้ำมูก เหนื่อยหอบ มีการกำเริบของโรคพื้นฐาน เช่น โรคปอด หอบหืด มีผลระยะยาว มีโอกาสเสียชีวิตได้เร็วขึ้น เช่น โรคมะเร็งนอกจากนี้แพทย์หญิงเปี่ยมลาภยังกล่าวได้ว่าอันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า มีอันตรายตั้งแต่วันแรกที่สัมผัสไปจนถึงวันที่ เจ็ด ส่วนแนวทางในการป้องกันตนเองต้องสวมแมส ควรใช้ เอ็น เก้าสิบห้า ที่มีวาล์วระบายลมออก เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน เปิดเครื่องฟอกอากาศในบ้านเพื่อให้เกิดอากาศหมุนเวียน เปลี่ยนอากาศ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ออกกำลังกายในที่ร่ม และดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อขับของเสียออกทางปัสสาวะค่ะ เรายังมีสาระดีๆในการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมจากหลักสูตร ประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หรือไฮด้าสอง มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ต้องห้ามพลาดค่ะ ทอสจัดประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงาน ภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า หนึ่งล้านบาท ส่งผลงานได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปหรือคณะบุคคลที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปนิกทั่วประเทศส่งผลงานเข้าประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงานภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งธอส.ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนวิสัยทัศน์ของธนาคารธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้านชิงทุนการศึกษาและเงินรางวัลมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งล้านบาทส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก และประกาศผลการตัดสินรอบสุดท้ายวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่ชนะการประกวดจะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร ให้ประชาชนทั่วไปที่ต้องการสร้างบ้าน สามารถดาวน์โหลดแบบบ้านประหยัดพลังงานฟรี ช่วยลูกค้าธนาคารประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกแบบบ้าน และยังได้บ้านที่ประหยัดพลังงานด้วย ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดหลักเกณฑ์ และการส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่ Facebook โครงการประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงาน บ้านอยู่เย็นเป็นสุขธนาคารอาคารสงเคราะห์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ